สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเที่ยวกับส้มพาทุกคนมาอยู่ที่เยอรมนีเมืองเนอร์นแบร์กค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปชมเมืองที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ และเป็นอีกเมืองหนึ่งที่สวยงามของประเทศเยอรมนีค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เมืองเนอร์นแบร์กหรือว่านูเรมเบิร์กนะคะ เป็นเมืองที่สำคัญในแคว้นบาวาเรียน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ ซึ่งมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมัน นอกจากนี้ที่เมืองนี้ยังเป็นฐานปฏิบัติการหลักของพรรคนาซีอีกด้วยค่ะ จุดแรกที่ส้มจะพาทุกคนไปชมนะคะ ก็คือน้ำพุค่ะ มีชื่อว่า Schöner Brunnen หรือว่าน้ำพุแห่งความสวยงามค่ะ ซึ่งน้ำพุแห่งนี้นะคะ ก็มีตำนานเล่าว่าในสมัยโบราณมีผู้หญิงสูงศักดิ์ค่ะ เกิดความรักกับหนุ่มชาวบ้าน ซึ่งความรักของทั้งสองก็ถูกกีดกันนะคะ ชายหนุ่มจึงต้องพิสูจน์ความรักของตัวเองด้วยการสร้างสิ่งหนึ่งที่สำคัญให้แก่น้ำพุแห่งนี้ค่ะ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้รับการยอมรับและได้ครองรักกันในที่สุดค่ะ ที่น้ำพุแห่งนี้นะคะจะมีวงแหวนนะคะ ที่เชื่อว่าถ้าเราไปหมุนสามรอบแล้วเราอธิษฐานคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริง และส้มก็ไม่พลาดที่จะต้องอธิษฐานค่ะ ถัดมานะคะคือ Frauenkirche หรือโบสถ์แม่พระมารีค่ะ สร้างแบบสถาปัตยกรรมโกธิกโดยรับสั่งของจักรพรรดิคาในปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง นะคะ ไฮไลท์ของที่นี่คือตอนเที่ยงวันค่ะ นาฬิกาจะเป็นเสียงดนตรี มีตุ๊กตาออกมาเต้น และมีรูปจักรพรรดิพร้อมบริวารพากันเล่นดนตรีค่ะ เดินต่อไปนะคะก็จะพบกับสะพานข้ามแม่น้ำเพกนิกส์ค่ะ บริเวณนี้นะคะคือโรงพยาบาลที่เก่าแก่ของเมืองค่ะ ชื่อว่า Heiliggeist Spital เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ อากาศอุ่นขึ้น ไอศครีมเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อุ่นขึ้นในที่นี้คือ สิบแปด องศาค่ะทุกคน เดินเที่ยวในเมืองนะคะ วันที่ส้มไปเดินเที่ยวเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะปิดนะคะ จะมีแค่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านของกินนะคะ ที่จะยังเปิดในวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกคนเดินไปชมโบสถ์อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นหนึ่งในสามโบสถ์ที่มีความสำคัญของเมืองนี้ค่ะ และโบสถ์ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือเซนต์ลอเรนซ์ค่ะ สร้างแบบสถาปัตยกรรมโกธิก จุดเด่นของที่นี่คือลายกุหลาบเหนือประตูโบสถ์ขนาดใหญ่นะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง เก้า เมตรเลยค่ะ วันที่ส้มไปร้านค้าต่างๆปิดนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนชมเลย โบสถ์แห่งนี้มีชื่อว่าเซนต์เซบาดุสนะคะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองนูนแบกหรือว่านูเรมเบิร์กค่ะ สร้างตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ แปด นะคะ โดยใช้สถาปัตยกรรมแบบโรมาเนสค่ะ ด้านหน้าของโบสถ์นะคะ ก็จะมีรูปพระเยซูบนไม้กางเขนขนาดใหญ่ค่ะ เนื่องจากวันนี้ภายในโบสถ์มีงานนะคะ ส้มเลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องขึ้นเนินไปเพื่อชมจุดชมวิวที่สำคัญของเมืองนี้กันค่ะ ดูเหมือนไม่ชันนะคะ แต่นั่นเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ป้อมปราการและปราสาทที่ตั้งอยู่บนเนินเขานะคะ มีชื่อว่าไคเซบูร์กนูนเบกค่ะ บรรยากาศข้างบนนี้ดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ กำแพงหินทรายที่เห็นอยู่ทางซ้ายมือนะคะ สร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสามร้อยค่ะ ตอนนี้มีความยาวหลงเหลืออยู่ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ บริเวณนี้นะคะ ในช่วงปีคศหนึ่งพันหกร้อยนะคะ เป็นบริเวณที่นักดาราศาสตร์ใช้ทำการดูดาวค่ะ จึงมีอนุสาวรีย์ของนักดาราศาสตร์ของเยอรมันค่ะ Kaiserburg Nürnberg หรือปราสาทนูเรมเบิร์กแห่งนี้นะคะ เป็นป้อมปราการยุคกลางที่สำคัญของยุโรปเลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นที่ประทับของกษัตริย์แห่งเยอรมันตั้งแต่คศหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ จุดชมวิวนี้นะคะ เป็นจุดที่ทุกคนจะได้เห็นเมืองนูร์นเบิร์กทั้งเมืองเลยล่ะค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีคนรอต่อคิวเพื่อจะขึ้นไปชมยอดวิวบนหอคอยซินเวลกันนะคะ ซึ่งคนรอกันเยอะมาก ส้มก็เลยไม่ได้ขึ้นไปข้างบนค่ะ นี่คือประตูทางเข้าพระราชวังนะคะ สร้างในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านบนจะเป็นรูปสัญลักษณ์ของเมืองนูเรมเบิร์กนะคะ นั่นก็คือรูปนกอินทรีสองหัวค่ะ วันที่ส้มไปนะคะ ทางพระราชวังไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ จึงได้แค่ชมรอบๆค่ะ เจอวิวสวยๆ ก็ต้องโพสท่าถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ ปราสาทป้อมปราการแห่งนี้นะคะ สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกคนเดินเข้าประตูเล็กๆนั้นไปนะคะ เพื่อชมสวนที่สวยงามค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่สวนเปิดให้เข้าชมนะคะ หลังจากที่ปิดไปในฤดูหนาวค่ะ พออากาศอุ่นขึ้น เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ เราก็จะเห็นดอกไม้ต้นไม้สีสันงดงามเลยล่ะค่ะ เมืองนูร์นแบร์กหรือว่านูเรมเบิร์กแห่งนี้นะคะ เป็นเมืองที่มีความงดงามผสมผสานในหลากหลายวัฒนธรรม ยังไงก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะ เที่ยวกับส้มในวันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย